สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพัชราพรอุดม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/3 โรงเรียนพระครูพิทยาคม จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ขอนำเสนอการศึกษาค้นคว้าอิสระเรื่อง ผลิตภัณฑ์จากขวดแก้ว คุณครูที่ปรึกษา 1. คุณครูกสิเดชแก้ววัน 2. คุณครูนิสากรวสุธารัตน์ ในการศึกษาค้นคว้าครั้งนี้ พวกเราได้แรงบันดาลใจจากการขายของเก่า ซึ่งเป็นขวดแก้วต่างๆ หลังจากช่วงเทศกาลปีใหม่เสร็จสิ้นที่มีจำนวนมาก ที่มีในชุมชนหมู่บ้านของพวกเราเอง จึงนำเข้าไปปรึกษาคุณครูที่ปรึกษา จึงได้แนวคิดข้อสรุปเรื่องของการนำขวดแก้วมาตัดใช้แทนเป็นแก้วน้ำ แจกันที่เขี่ยบุหรี่ ซึ่งเราตั้งวัตถุประสงค์ในการศึกษาค้นคว้าดังนี้ค่ะ 1. เพื่อประดิษฐ์แก้วน้ำแจกันจากขวดแก้ว 2. เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 3. เพื่อฝึกสมาธิและความคิดสร้างสรรค์ 4. เพื่อเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์และสร้างรายได้ให้กับผู้เรียน เรามีวิธีการดำเนินการศึกษาดังนี้ค่ะ 1. รวมกลุ่มและกำหนดหัวข้อในการศึกษาค้นคว้าอิสระ 2. ค้นคว้าเอกสารตำรา 3. ออกแบบผลิตภัณฑ์จากขวดแก้ว จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการดำเนินงาน 4. ลงมือปฏิบัติโดยนำขวดแก้วที่ไม่ใช้แล้ว มาเช็ดถูทำความสะอาดและตัดเป็นรูปทรงตามทรงขวด 5. เขียนรายงานพร้อมสรุปผลและอภิปรายผล วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการดำเนินการศึกษามีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ขวดแก้ว 2. เครื่องตัดขวด กระดาษทราย ใบขัดกระจก ใบขัดเงากระจก ใบมีด ถุงมือ เทปโฟมหนา 3. เครื่องขัด หมวกกันน็อก 4. เตาถ่าน หม้อ 5. กระติกน้ำ น้ำแข็ง ขั้นตอนและวิธีในการดำเนินการ 1. การทำความสะอาดขวดแก้ว คือนำผ้าชุบน้ำแล้วบิดให้หมาด และนำมาเช็ดทำความสะอาดขวดแก้ว โดยระวังอย่าให้ฉลากขวดแก้วนั้นขาดหรือชำรุด 2. การกรีดขวดแก้ว คือนำขวดแก้วมาวางบนแท่นกรีดขวดให้ตรงล็อกที่ตั้งองศาไว้ ขณะกรีดขวด ให้กรีดขวดเข้าหาตัวเองและกรีดเพียงรอบเดียว 3. การแยกชิ้นส่วน คือเอาน้ำสะอาดใส่หม้อตั้งในเตาถ่านที่มีไฟให้น้ำร้อนอุณหภูมิคงที่ ให้นำขวดที่กรีดไว้จุ่มลงในน้ำร้อนประมาณ 10 วินาที แล้วรีบแช่ในน้ำเย็นจัด จากนั้นขวดจะหลุดออกจากกันเอง 4. ขัดขอบปากด้านนอก คือหลังจากหลุดออกจากกันแล้วแต่ยังมีความคมของขวดอยู่ จึงต้องใช้ใบขัดกระจกเบอร์ 80 ถึง 120 ขัดความคมด้านนอกขวด ในระหว่างขัดขอบปาก ต้องใส่ถุงมือและสวมหมวกนิรภัยทุกครั้ง เพื่อป้องกันเศษขวดกระเด็น 5. ขัดขอบปากด้านบน คือหลังจากหลุดออกจากกันแล้ว แต่ยังมีความคมของขวดอยู่ จึงต้องใช้ใบขัดกระจกเบอร์ 80 ถึง 120 ขัดความคมด้านนอกขวด ในระหว่างขัดขอบปากต้องใส่ถุงมือและสวมหมวกนิรภัยทุกครั้ง เพื่อป้องกันเศษขวดกระเด็น 6. ขัดขอบปากด้านใน คือนำกระดาษทรายตัดให้พอดีกับขนาดความกว้างของเทปโฟมหนา และแกะเทปกาวออก แปะติดกับเครื่องขัด จากนั้นให้ขัดขอบด้านในให้หมดความคม 7. ขัดเงา คือนำใบขัดเงากระจกเบอร์ 220 มาขัดจนเกิดความเงา สามารถใช้มือสัมผัสได้หากไร้ความคมของรอยตัดก็นำไปเช็ดทำความสะอาด สามารถนำแก้วที่ได้จากขวดรีไซเคิลไปใช้งานได้ตามวัตถุประสงค์ เมื่อเสร็จขั้นตอนผลที่ได้ก็ตามรูปเลยนะคะ ชิ้นงานของพวกเรามีความสวยงาม ประณีต รูปทรงแตกต่างกันออกไป มีความคงทนแข็งแรง สวยงาม ดึงดูดความสนใจ น่ามอง เพิ่มช่องทางในการหารายได้ ทำเป็นแจกันจัดดอกไม้สวยๆ ก็เก๋ไปอีกแบบนะคะ ทั้งนี้การศึกษาค้นคว้าของพวกเรายังช่วยในเรื่องของการลดภาวะโลกร้อน ลดปริมาณขยะได้ด้วยนะคะ ประโยชน์ที่เราได้รับจากการศึกษาอิสระครั้งนี้มีดังนี้ค่ะ 1. ฝึกความคิดสร้างสรรค์ 2. ฝึกการทำงานเป็นทีม 3. ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 4. รู้จักวางแผนการทำงาน 5. ฝึกการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี 6. ฝึกสมาธิ 7. ฝึกทักษะการขายออนไลน์ พวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามผลงานของพวกเรา สวัสดีค่ะ